คาถานโมตาบอดเป็นคาถาที่ใช้กำบังปกป้องจากอันตรายนานาประการของหลวงพ่อกลวยนโมตัสสะพะคาวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคาวะโตอระหะโตสัมมา สัมพุทธะนโมตัสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนาตันโตนโมตันติตันติตันโตนโมตันตันนาตันโตนโมตันติตันติตันโตนโมตันตัน นาตันโตนาโมตันติตันติตันโตนาโมตันตันนาตันโตนาโมตันติตันติตันโตนาโมตันตันนาตันโตนาโมตันติตันติตันโตนาโมตันตันนาตันโตนาโมตันติ ตันติตันโตนะโมตันตันนาตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันนาตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันนาตันโตนะโมตันติตันติตันโต นโมตันตันขอให้ทุกท่านได้รับแต่ความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง